สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ครับ
วันนี้เป็น EP สุดท้ายของบทกวีของปีแสงแล้ว
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึกเราจากการระยะเวลาการเดินทางจากจุดเริ่มต้นมาถึงวันนี้
ก็มันเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างใจหายนิดนึงครับ แล้วก็หลาย ๆ คนก็เอาใจช่วยกัน เพราะว่าตลอดทั้งเรื่องเนี่ยเรื่องราวดราม่าในเรื่องนี้เยอะมากๆ พอมันมาถึง EP สุดท้ายทุกๆคนก็เหมือนกับแบบ มันเป็นการประจนภัยเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างเหนื่อยอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอาใจช่วยกันมาตลอดทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็
ปีแสงเป็นไงบ้าง
ต้องบอกเลยว่าแบบซีรีส์เรื่องนี้เป็นแบบ roller coaster พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าแบบมีการแบบเปลี่ยน mood เปลี่ยนอารมณ์บ่อยมากครับแบบอาจจะดีกันปุ๊บแล้วก็ทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ผม รู้สึกใจหายเหมือนกันครับที่แบบตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วก็ คิดว่ารู้สึกว่ามันเร็วเหมือนกันนะก่อนที่เราจะแบบ เดินทางมาถึงตรงนี้ได้ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆครับที่คอยติดตามแล้วก็คอย support กันมาตลอดเลย
ใช่ครับ
ครับผม ก็เอาจริงๆดีใจมากครับตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 11 ที่ผ่านมารู้สึกว่า ทั้งใน part ของด้านตัวละคร แล้วก็ด้านของพวกผมที่เป็นนักแสดงเองรู้สึกว่าทุกคนอ่ะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตาม EP เลย แล้วก็รู้สึกว่าใจหายเหมือนพี่ๆทั้งสองคนครับว่าแบบมันจะจบแล้วเหรอ มันทำไมไวจังเหมือนแบบเพิ่ง on ไป EP แรกเลยเองอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า เหนื่อยเหมือนกันครับเหนื่อยเหมือนที่พี่คิดบอกครับแม็กเหนื่อยกับกวีมากนะครับ ใช่แม็กเหนื่อยกับกวีมากนะครับให้คำปรึกษาตลอดนะครับ
ครับผม
คุณเจรานีให้กับวิตลอดเลย
ใช่ครับ
ขาดเธอไปฉันจะอยู่อย่างไร ครับผม อ่ะง่าย
ครับก็ตอนนี้ EP สุดท้ายแล้วก็สำหรับทุกคนแม็กเหนื่อยผมเนี่ยทำให้ทุกคนเหนื่อยกว่า สำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะ ใช่ครับก็จริงๆ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับที่เล่นกับทาง GMMTV ก็จริงๆ ในฐานะแสดงก็พยายาม เล่นให้เต็มที่ในบทบาท character ครับก็ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนในเรื่องนี้ด้วยที่ให้คำแนะนำมาอย่างดีมาก
ขอเสริมนิดนึงนะ ตัวจริงน้องน่ารักมากนะครับ
ไม่ได้ร้ายเหมือนในเรื่อง
ถึงในเรื่องน้องจะน่าถีบก็เถอะ แต่ตัวจริงน้องน่ารักมากนะครับผมอย่าเพิ่งไปตัดสินน้องนะ มีไหมมีทวิตเตอร์ไปดงไปด่าบ้างไหมมีไหม
ชินแล้วครับ
มันก็ต้องมีบ้าง
จริงๆ คือแบบน่ารักมาก คือไม่ใช่ character เลยครับผมประมาณนี้ครับ
แต่ครั้งนี้ก็คือเรื่องกวนตีนจริงนะ
แต่ว่าคน
ตามเข้าไปไหม
มีคนตาม
ก็มีบ้างครับ แต่ว่าผมก็แบบเฉยๆแบบ
ไม่มันแปลว่าน้องเล่นดีไง
ผมถือว่ามันเป็นคำชมครับ
เล่นดีเล่นถึง
ประสบความสำเร็จครับ
ถ้าคนไม่ชอบแบบใน character ก็แปลว่าถูกทางแล้วครับ
ใช่เพราะว่าถ้าสมมติเราเล่นไปแบบนี้ ให้เขามาชมว่าเราน่ารักก็ยังไงอยู่
มาที่เราบ้างปัญหาของเรื่องความรักก็อยู่ที่เราแล้ว
ใช่ค่ะจริงๆอยากขอบคุณแฟนๆโอ้ยไกลไกลไปหน่อยฮัลโหลค่ะ <laughs> อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยค่ะ ที่ติดตามมาตั้งแต่แรกใจหายเหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอาทิตย์ละตอนเองเหรอแบบมันรอนานจังเลยกว่ามันจะมา EP ถัดไป แต่ว่าพอถึงวันนี้แล้วมัน EP สุดท้ายแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาผ่านไปเร็วมาก เพราะว่าเส้นเรื่องอ้ายว่ามันมีหลายอย่างให้ได้ติดตามมันเข้มข้นมากจน เรารู้สึกว่าเรื่องมันผ่านไปค่อนข้างเร็วอะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ
แต่เรื่องของเราค่อนข้างดราม่าเหมือนกันนะทั้งดราม่าของครอบครัวทั้งดราม่าของเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะชีวิตเศร้ามากเลยค่ะแต่ว่าก็ ดีค่ะชอบดราม่าอยู่แล้วนะคะ ก็เลยดีสนุกค่ะ
กวีค่ะ
ครับผม
เป็นไงฮะกับ EP สุดท้ายจากสำหรับตัวละครตัวนี้ในความรู้สึกของเรา
สำหรับตัวละครกวีเขาเติบโตขึ้นแล้ว ยิ่งใน EP สุดท้ายก็จะเห็นแล้วว่า คือกวีเขามีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ดูดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆกวีจะตัดสินใจได้ดีขนาดเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดเขาขาดเพื่อนๆที่อยู่กับเขาอะไรเงี้ยครับ
การเล่นบทนี้ของคริสค่อนข้างจะซับซ้อนพอสมควรเพราะมันย้อนไปย้อนมามันมีแฟนตาซีด้วยอะไรด้วยเป็นไงบ้างครับ
ผมจะงงอยู่แค่ การที่ตัวละครเติบโตขึ้นนั่นแหละครับ เพราะว่าพอช่วงหลังๆมาการถ่ายทำเริ่มสลับกันบ้างแล้ว คือในช่วงแรกๆเนี่ยกวีจะเป็นตัวการ์ตูนเลย ที่แบบว่าไม่ได้เรื่องสุดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอช่วงกลางเรื่องไปถึงท้ายเรื่องคือกวีมันจะเริ่มพัฒนาดูเป็นคนจริง ๆ มากขึ้น ดูตัดสินใจอะไรที่เป็นผู้เป็นคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีบางตอนที่แบบเอ้ยเดี๋ยวถ่ายกลับมาเป็นการ์ตูนอีกแล้ว บางตอนถ่ายกลับมาอ้าวต้องโตขึ้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับบวกกับว่าเปิดกล้องชนกับ The Jungle บางทีผมก็เอาตัวละครอีกเรื่องนึงมาใส่เรื่องนี้บ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะถูก take ตลอดอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับผม
กวินเนอะ
ก็
ตัวนี้สำหรับเรา
รู้สึกว่าเหมือนเราก็ ตอนที่เราเล่นเรื่องนี้เราก็เหมือนเติบโตไปกับตัวละครเหมือนกันครับมีแบบมีข้อคิดอะไรหลาย ๆ อย่างเลยที่เราเรียนรู้มาจากตัวละครนี้ แล้วก็ดีใจที่มัน มาถึงจุดที่แบบ เราเริ่มจะลงเอยกันแล้วอะจากที่แบบ เหนื่อยมาด้วยกัน นานมากๆในตัวละครนะครับ แล้วก็
จริงๆต้องบอกว่าถ้าในเรื่องการเล่นของทุกๆคนนะครับนี่ก็ต้องขอขอบคุณพี่วาผู้กำกับด้วย เพราะว่าในสิ่งที่พวกเราพยายามตั้งใจกันมา มันจะได้อยู่ประมาณนึง แต่สุดท้ายที่มันออกมาได้อย่างที่ทุกคนเห็นก็ต้องให้เครดิตพี่วาด้วยครับ
อย่างวันนี้เราจะได้มาดูพร้อมๆกับแฟนๆด้วยรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกไงอู๋
ครับ
ตื่นเต้นไหม
โอ้โหตื่นเต้น <laughs> ไม่ได้ดูแบบนี้นานแล้ว <laughs> ใช่แบบว่าตื่นเต้นมากๆที่จะได้ดูพร้อมกับแฟนๆทุกคน แล้วก็แบบปกติเราหลังซีรีส์ on จบเราก็จะไปนั่งดูใน X ใช่แล้วว่าเราแบบแฟนๆพูดถึงเรายังไงบ้าง แต่ว่าวันนี้ เราน่าจะได้เห็น react ของเขาจริง ๆ ว่าแบบตลอดทั้ง EP หนึ่งเนี่ยเขาจะ react กับ แต่ละ moment ของพวกเรายังไง ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาดูพร้อมทุกคนครับ
แต่บทของอูในเรื่องนี้ค่อนข้างส่งเสริมภาพของ LGBT พอสมควรเหมือนกันนะ
ใช่ครับผมว่าบทของแม็กเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งเลยที่แบบกำลังพูดเหมือน สำหรับอูรู้สึกว่ากำลังพูดแทนทุกคนอยู่ตอนนี้ทั้งคนที่ไม่กล้าพูด หรือแม้แต่กระทั่งคนที่พูดอยู่ แต่ว่าคนอื่นมองไม่เห็นในสิ่งที่เขาพูด ผมว่าตัวละครตัวนี้กำลังแบบทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นทำให้แบบจากคนที่ไม่กล้าอย่างกวิทำให้มีความกล้าขึ้นมาอย่างของปีแสงก็แบบไม่กล้าที่จะยอมรับตัวเอง ก็กล้าที่จะยอมรับตัวเองผมว่ารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้แบบ มันให้ moment ดีๆ แล้วก็แง่คิดให้กับทุกคนเป็น เยอะอยู่
เสริมจากน้องนิดนึงผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็คือมันจะมีหลายตอนมากๆที่ส่งเสริมเกี่ยวกับ ความถูกต้องในเรื่องแบบสมรสเท่าเทียมหรืออะไรแบบนี้ครับเพราะว่าเนี่ยในเรื่องจะเห็นเลยว่าพอมีปัญหาเรื่องการรักษา บางทีการที่เราไม่ได้มีกฎหมายรองรับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับมันทำอะไรไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นก็เลยเรื่องนี้ก็จะมาตีแผ่ในเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
หลายคนก็ชมบทตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะว่าแบบเขียนออกมาแบบได้ดี
ยิ่งตอนที่รักษากวีตอนที่เขาป่วยครับผมเห็นว่ามีคนนอกเข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมากเพราะว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในประเทศของเราพอไม่มีกฎหมายรองรับปุ๊บเนี่ยคือบางอย่างมันได้ไม่เท่ากันจริงๆใช่ครับ
อย่างของไตเติ้ล บทบาทเรื่องนี้มันเป็นไงฮะสำหรับเราตัวละครตัวนี้
จริงๆผมแบบว่าเพิ่งเคยเล่น character แบบนี้ครั้งแรกเลย ซึ่งตอนแรกก็แบบมีติดๆขัดๆบ้างก็แบบงงๆว่าจะเอายังไงดี แต่ก็ถ้าถามว่าที่แบบเห็นเล่นไปก็คือ จริงๆมีพี่ๆทุกคนแบบเพื่อนๆทุกคนคอยช่วยตลอดเวลาเลย ซึ่งก็ต้องขอบคุณแบบ special thanks ให้พี่คริสเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบทุกๆซีนอ่ะผมแบบเหมือนมาเล่นเรื่องแรกแต่พี่คริสก็แบบไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ยคอยให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆเยอะ
คือ character ชั่วๆเนี่ยน้องคนนึกไม่ออก เขาก็เลยมาขอความเห็นจากคนที่น่าจะชั่วที่สุดในนี้ ก็เลยหวยมาลงที่ผมใช่ครับ แต่จริงๆในที่น้องพูดมันเป็นเรื่องจริงเลยครับคือในนี้ทั้งหมดเลยนะไอเติ้ลเรียบร้อยที่สุด เรียบร้อยมากๆครับ
พี่ไม่คิดว่าอู๋จะเรียบร้อยบ้างหรอครับ
มึงน่าจะหนักที่สุดอู๋ เฮ้ยอย่างจะมีซีนที่ ต่อยกับน็อตตอนที่งานแต่งอะไรเงี้ยครับซีนนั้นเนี่ยช่วยกันพยายามหามากๆว่าจะให้กระชากเสื้อยังไงให้ดูนักเลงเพราะว่าน้องกระชากเสื้อคนไม่เป็นครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลยใช่ครับผม
แต่มาถึงไอ้ตัวละครสำหรับตัวละครตัวนี้สำหรับไอ้โดนความรักทำร้ายพอสมควรเลยนะทั้งเรื่องความรักของคนในครอบครัวและความรักจากคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ ต้องมองว่าตัวละครไอ้เหมือนจะเป็นคนที่สะท้อน คนที่เป็น perfectionist คิด ในแง่ของความรักครอบครัวการเรียนหรือว่าการใช้ชีวิตทุกอย่างก็คือตอนท้ายมันจะมีซีนที่คุยกับคุณพ่อแล้วก็เหมือนเราบอกว่าเราอยากจะ ให้ชีวิตมันสมบูรณ์แบบตามแบบที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณพ่อก็ให้ข้อคิดที่ดีมากพูดว่าเหมือนณตอนนี้เรามองว่าแบบนี้สมบูรณ์แบบแต่ว่าในอนาคตอีกสักปีข้างหน้า2ปีข้างหน้าคำว่าสมบูรณ์แบบของเรามันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางรู้ว่าอะไรคือสมบูรณ์แบบจริงๆก็แค่ enjoy กับทุก moment ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือการให้อภัยอ่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดเลยซึ่งไอ้มองว่าก็เป็นข้อคิดที่สำคัญมาก ค่ะ
วันนี้มาลุ้นตอนจบแฟนๆต้องเตรียมผ้าเช็ดหน้านะคะวันนี้
เฮ้ย
หรือหมอนหรืออะไร
เตรียมอะไรดีอ่ะ
ต้องเตรียมอะไร
อุ้ยไม่ spoil ดิ
ผมว่ามันจะเป็นการขมวดทุกๆเรื่องราวใน EP ที่มันผ่านมาจนถึง EP นี้แล้วเพราะฉะนั้นปัญหาหลายๆอย่างที่มันยังไม่ลงตัวอะไรเงี้ยครับผมว่ามันต้องจบลงใน EP นี้แล้วล่ะ
บทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นยังไง
บทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร มันจะเป็นความ happy ending ในแบบของเขาแล้วกัน
ก็คือไม่บอกอะไรเลย
ครับผมก็คือเหมือนบอกแต่ไม่บอกอยู่ดี
ชื่อ EP เป็นกวีบทสุดท้าย
เป็นกวีบทสุดท้ายใช่ครับ
อยากบอกอะไรแฟนๆวันนี้คือแบบมันซอเอาทั้งแฟนไทยทั้งแฟนอินเตอร์ที่มาดูเราอย่างเงี้ย
โหเรื่องนี้ต้องให้ฟลุ๊คเลย
อินเตอร์ มีอะไรบอกแฟนไทยก่อนไหม
ครับผม มึงจะแปลใช่ไหม <laughs> ครับผมก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆครับ ตลอดตั้งแต่จริงๆต้องบอกว่าต้องขอบคุณตั้งแต่การประกาศโปรเจกต์นี้เลยด้วยซ้ำเพราะว่าแฟนๆของพวกเราทุกๆคน พอรู้ว่านักแสดงอยู่ตรงนี้นะครับแฟนๆทุกคนก็พยายามช่วยกันสนับสนุน ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคปัญหาใดๆก็ตามอะไรเงี้ยครับแฟนๆจากทุกๆบ้าน แล้วก็รวมถึงทั้งคนทั่วไปที่บังเอิญผ่านมาดูเรื่องนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากจริง ๆ ที่ชื่นชอบ ที่บอกกันว่าเป็นซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างเป็นซีรีส์น้ำดี เป็นซีรีส์คุณภาพอีกเรื่องหนึ่งเลย แค่นี้พวกเราก็ดีใจมากๆแล้วครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆมากๆ ถึงแม้ว่าไม่ได้มาคำนึงถึงเลยว่าเรื่องนี้กระแสจะเป็นยังไงจะดีมากน้อยแค่ไหน แต่ว่า 2 ข้อที่มันดีมากๆ คือข้อที่ 1 คือผมได้เจอกับน้องๆของผม แล้วเขาก็ได้เจอกับพี่ๆของเขาในหลายคนอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายคือซีรีส์เรื่องนี้ มันดีจริง ๆ คือมันเป็นซีรีส์ที่พูดในหลาย ๆ แง่ที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับขอบคุณแฟนๆมากๆครับ และทั้งหมดนี้ฟลุ๊คจะแปลเป็นภาษาอังกฤษครับ
หายใจเข้าลึกๆพี่ชาย
ยาวเหมือนกันนะ
พูดจากใจไป
คร่าวๆไปแล้วกันนะครับก็ to all international fans out there, we would like to thank you so much from the bottom of our hearts, and thank you for enjoying this ride. Thank you for joining this ride with us. It's a bit of a roller coaster sometimes, but thank you so much for sticking with us. And we didn't know that we were going to sold out today, so thank you again for that. So just hope you all enjoy tonight, and thank you so much for coming.
แล้วเดี๋ยวจะให้อู๋แปลทั้งหมดที่น้องพูดเมื่อกี้
ภาษาอะไรดีครับ
ไปกลับ
เป็นภาษา
เป็นภาษาอีสาน
หยอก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 โอเคครับผม
โยนอะไรดีๆไหมให้น้องตลอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ